สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 532 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดินเบี้ยริมทักทายไปก่อน ส่งเบี้ยค้ำสูง ขยับขุนให้โคนถอยลงได้ เรือส่องขุนเสริมกำลังกลางกระดาน เดินม้าขยายตัวหมาก หัวจะปวดให้กินเม็ดแต่หักเลี้ยวไปกินเบี้ย ม้าลงบ่อรอจังหวะ แลกหมัดกันหน่อยนะจ๊ะ เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม มารับชมเกมกระดานที่2กันต่อครับ กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า ผูกพันกันเอาไว้ ไล่ม้าไปก่อนยืนดีเกินไปแล้ว เม็ดใหม่มาก็จัดการเม็ดเก่าทิ้ง รุมพลังม้าคู่ ปลดอาวุธหนักออกหนึ่งลำ เบี้ยฟรีหวานหวาน ยึดคลองเรือด้านปีกขวาปีกซ้ายม้ากันตาเรือก่อกวนไว้แล้ว ตัดสินใจเดินหน้าผูกเบี้ยนะจ๊ะ ตบเด็กริมกระดานก่อนจ้า เบี้ยฟรีหวานหวาน ผูกเบี้ยเอาไว้ก่อน โดนรุกจนรำคาญลงล่างไปแล้ว555เบี้ยฟรีหวานหวาน ขอผมจับขอผมทัช ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า นำขุนไปรวมพวกนะจ๊ะ เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า หัวหมอจะเล่นตาอับกันซะแล้ว555สละเรือจ้าทุกคน สละม้าจ้าทุกคน ไม่ต้องสละอะไรแล้วจ้าทุกคน ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ